สวัสดีครับสำหรับคลิปวันหยุดของสัปดาห์นี้ ผมก็ได้ไปเก็บเอาภาพบรรยากาศของร้านกาแฟร้านหนึ่ง ที่อยู่ในเขตอำเภอสันกำแพงที่มีชื่อว่าร้านทุ่งนากาแฟแอทเชียงใหม่ การเดินทางมาก็จะมาเส้นถนนเชียงใหม่สันกำแพงแม่ออน หรือง่ายๆทางที่จะไปน้ำพุฮ้อนสันกำแพง อยู่ด้านขวามือในโครงการของรัฐฟาร์ม ก็เข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันนะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้า ด้านขวาเป็นบรรยากาศด้านในของร้าน ก็ลองเพลินชมบรรยากาศภายในร้านกันก่อน สำหรับเมนูเครื่องดื่ม ก็ไม่ได้มีเฉพาะกาแฟนะครับ มีหลากหลายเมนู ที่ให้เลือก ก็ส่วนตัวผมถือว่าเหมาะกับการมานั่งเงียบ สบายๆ ได้บรรยากาศ ถ้าพอไปตั้งนอกช่วงฤดูฝนนี่ก็จะเจอต้นข้าวที่เขียวขจี มีที่นั่งด้านนอกแบบโปร่งโล่งสบาย พอออกมานอกระเบียงบริเวณด้านข้าง ก็จะมองเห็น วิวภูเขาที่สวยงาม ก็ถือว่าเป็นร้านกาแฟบรรยากาศที่ใกล้เมือง และมองเห็นภูเขาด้วย หากใครมีโอกาสหรือคอกาแฟที่ชอบแนวบรรยากาศ หรือมานั่งชิลๆเงียบๆชมวิวภูเขา ก็ลองมาสัมผัสนะครับ ก็สำหรับช่วงเวลาที่ผมมานี้ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายๆ แต่ก็แอบมีฝนตกมาปล่อยๆ นึกว่าจะได้นั่งชมบรรยากาศภายในร้านตะอั้น ก็ตอนนี้ฝนก็จางหายแล้ว แดดอ่อนๆก็เริ่มโผล่ออกมา ก็จะพาไปเดินชมบริเวณกลางๆหน้ากัน ก็จะมีตังให้เดินไป ถ่ายรูปเช็คอินกันกลางทุ่งนา ก็สำหรับช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูฝนอาจจะได้เห็นต้นข้าวที่เขียวขจี ส่วนฤดูอื่นก็อาจจะทำให้ ไปในแนวไหนก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็สำหรับบริเวณที่เห็นไกลๆนั่น ก็จะมีบันไดสำหรับขึ้นไปดูวิวรอบๆ หรือถ่ายรูปเช็คอินกันตัว สำหรับละอ่อนก็ต้องมีผู้ปกครองขึ้นไปดูแลตัวนะครับ สำหรับบรรยากาศของร้าน ที่ผมมา ก็จะเป็นประมาณนี้ ผมก็ได้นำมาถ่ายทอดบรรยากาศโดยรวม มาให้ได้รับชมกัน ในแบบสไตล์วันหยุดของผม หากใครมีโอกาสได้แวะเวียนมาก็ลองมาสัมผัสดูกันนะครับ ส่วนเรื่องรสชาติสำหรับผมก็ได้ทุกแนว ยังไงก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ตัวเองนะครับ